พระเลอโฉมโลมล่าสง่าสยาม องค์สิริกิติ์คือพระนามงามมิ่งขวัญ พระบรมราชินีนาถราชผูกพัน พระเมตตาหลั่งหลั่นลงสู่ดิน ทรงส่งเสริมเติมต่อผ้าทอยก ผ้าตีนจกแพรวา สง่าศิลป์ อีกผ้าไหมไทยแจ่มจะเจิดระบิน หัตถศิลป์เรืองรุ่งปรุงชีวา สิบสอง สิงหาคมประนมหัตถ์ น้อมมนัสวันเฉลิมพระชนมพรรษา กราบพระพุทธธรรมสงฆ์องค์เทวา ดลพระบรมราชินีนาถปวงข้าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์